มากล่องเขียวของน้องโอเว่นฮะ มาโอเคกล่องเขียวของน้องโอเว่นก่อนนะแล้วก็ แพ็ค หนึ่งพัน นะครับ เปิด สิบ ยู ก่อนแล้วกันแพงสุดก็น่าจะเป็นเมสซี่ฮะเดี๋ยวผมขออัดคลิปวิดีโอไว้ก่อน แม่งชอบลืมอัดคลิป ของคุณเบสเหมือนกันได้ตัวไม่ดีไม่ต้องอัดหรอกเนาะ ผมก็เลยไม่ได้อัดไปเลย ไอ้พวกนี้ลงหมดแล้วลบไปก่อน ใครเข้ามาครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับกดถูกใจแฟนเพจนะจะมีกิจกรรม มาให้ร่วมสนุกนะครับสำหรับคนที่กด Subscribe และถูกใจแฟนเพจนะ ชิงบัตร Garena นะครับ แล้วก็บัตร True Money นะครับ ไม่อยากให้พวกท่านพลาดโอกาสนี้นะครับมีแจกกับแจกครับเพียงทาย แผ่นป้ายถูกนะว่านักเตะคนนี้เป็นใคร อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เปิดเลยแล้วกันของน้องโอเว่นนะครับแพ็ค สองร้อยห้าสิบ ก่อนนะแล้วค่อยเป็นแพ็ค หนึ่งพัน นะครับสุ่ม xi พร้อมไปใบแรก เฮ้ย
เดี๋ยวโคไม่เอาของอ่ะ
เวน
ไม่เอาของเลยโคอ่ะ
เวนจริงๆนะอ๋อนี่มันศูนย์หกนี่หว่าเมื่อกี้ สิบ ยู ครับศูนย์หก โรเบโตคาร์ลอสโอ้ยยุงเบิร์กเนี่ย อาร์เซนอลสองตัวเลย โอ้โห
วาร์ปดิเพื่อน
นักเตะสิบสี่ทีที่ดีที่สุดก็คือโรนัลโด
เดินกลับด้วย
สองร้อยห้าสิบ นี่มันต้องได้ ประมาณกี่บาทวะ user ถึงจะคุ้มอ่ะ นักเตะ ประมาณ สามร้อยได้ไหมสามร้อย สี่ร้อยเนาะ ใครเข้ามาใหม่นะครับฝากกด Subscribe กดถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมนะครับสำหรับใครที่ donate มาใน จำนวนวงเงินสูงที่สุดนะจะได้รองเท้า Nike Air Jordan นะครับหนึ่งนะ สำหรับใส่เที่ยวนะครับเท่มากครับสี ดำ สีดำดำเทานะ อยากดูไหม แล้วก็ลองลงมานะครับใครที่ donate นี่ก็จะได้นะ แต่ยอดนี่แม่งโคตรต่ำเลยว่ะอ่าพร้อม ไป สิบสี่ทีโอ้โห วาเลติ อืม นะ สิบสี่ ดับเบิลยู ซี ไอ้น้องเขายังไม่ได้ตัวร้อยล้านเลยว่ะ ดวงว่ะ ตัวร้อยยังไม่ไม่ขึ้นเลยนะ ถือว่าแพ็คสองร้อยนี่แม่งก็ดวงเหมือนกันนะแพ็คสองร้อยเนี่ย เออพร้อมไป
ยัง
โอ้ยกระเซ่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
บีบแรงเกินเปล่าเจ๊ มะนาวตอนนั้นที่ก็ทำ
ตัวไหนแพงแพงกว่ากันวะ
เขาแรงเกินเปล่า
สุดเน่
อีกัวอิน ดวงมาแล้วนะฮะ
แกว่ามันรสชาติเป็นไง
มีคนบอกดวงมาแล้ว
โอเคไหมมีชอบไหม
อีกัวอินมา หวดมาโอ้ยบาโลเตลลี่ฮะแต่ละตัวมาแม่ง
แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่ามันต้องขมหรือไม่ขม
คือเข้าใจไหม top ห้าสิบอ่ะ
ไม่เงี้ยเจ๊บางทีร้านนี้ก็ขมของคุณซื้อมามันไม่เหมือน
เออเอาอะไรกับ top ห้าสิบเยอะ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกด subscribe ด้วยนะครับ กดถูกใจแฟนเพจนะจะมีกิจกรรมมาเรื่อยๆนะฮะ
น้ำตาล
สำหรับ user ทุกคนครับ และ
แกว่าน้ำตาลต้องหวานกว่านี้หน่อย
ต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นการเปิดแพ็ค
แล้วแต่คนชอบจริงๆไม่ชอบ
หนึ่งพัน นะครับลุ้น xi ครับอยากจะได้ประมาณสองตัวนะ ตามเป้านะครับ นี่มัน top ห้าสิบอ่ะมันสองร้อยห้าสิบบาทมันลุ้นยากนะครับผมผมว่า
ไหนมะนาว ชิมหน่อยสิมะนาวคืออะไร
พร้อมไปเวียร่าบอกสามมา
ใส่หัวเหรอ
โอ้ยลูก้าโทนี่ รวมนี่แม่ง ร้อยกว่าๆเองนะผมว่า
ว่าถ้ากินอันเนี้ยทำไมว่าขวดอร่อยมาก
ศูนย์แปด ยุโรป เอาตอเลสไม่ได้ไหมเนี่ยให้น้องเขาชื่นใจหน่อย
ยิ้มกินแล้ว
เห็นมีคนบอก
อะไรนะ
ยังครับการ์ด เอ็ก ไอ รอสักครู่นะต่อจากนี้ครับนี่เป็นแพ็คสองร้อยห้าสิบนะครับของน้องโอเว่นนะครับขอบคุณมากเลยที่ส่งมาให้ผมเปิด
มันก็ใส่น้ำตาล
ใครมี ไอ ดี นะครับอยากให้ผมเปิดนะครับส่งมาทางลิงก์ด้านล่างนะครับแฟนเพจ Yunglo channel นะ สามารถส่งมาได้ครับกดทางข้อความนะครับเปิดแพ็ค หนึ่งพัน เนี่ย ผมจะไม่ให้น้อยหน้าใครเลยจริงๆ เอ้ยขอเป็นตอเลสละกันนะสี่ร้อยกว่าล้านจัดไปตอเลสอุ้ยโอ้โหโรนัลโด แพ็ค All Star กากสุดนะเราต้องเปิด All Star ก่อนครับผม โอ้ยลุ้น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  All Star จะได้อะไรครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเปิด โอ้โหสองหมื่นหนึ่งฮะโอ้ย เฮ้ยนี่มัน All Star เหรอวะ โอ้โห โอ้ย user เห็นไหมเนี่ย All Star สองหมื่นหนึ่ง นี่ จี เอ็ม มึงเอา All Star ที่ไหน มาให้กูเนี่ย ไอ้ฮา คุณกุ้งก็เติมมาแพงนะเว้ย มึงเอา All Star มาให้สองหมื่นหนึ่ง นี่มันคุ้มกับ ไอ้ค่านี่เปล่าเนี่ย ค่าเติมไปไหมเนี่ยสองหมื่นหนึ่ง เจ็บปวดรวดร้าว โอ้โห ขึ้นขึ้น แก้ตัวครับ ด้วย W C Hop สิบ มา เอ็ก ไอ โพ เอ็ก ไอ โพ จังหวะนี้ เอ็ก ไอ ต้องโพฮะ ตัวล่อครับอะไรนะ ใบละสองร้อยห้าสิบ โอ้โหพี่เหมียวนี่ยืนอ่า
ไปครับ
ห้า
ไปไป
สี่สามสองหนึ่ง ชูมือ โอ้เซอร์จิโอรามอส
ไม่ขอเข้ามาแล้วกันเวลยังน้อยอยู่
เท่าไหร่นะ
เวลยังน้อย
เกือบยี่สิบเก้าล้านแล้วครับคุณกุ้งนะ สุดยอดครับคุณจะโชว์กล้องใช่ไหมเนี่ย
เจ๋ง
เกือบเกือบยี่สิบเก้าล้านนะฮะ มา เวอร์เบสนะครับ
ไม่อยากทำเสียง
ลุ้นนะฮะสิบคน เดี๋ยวโดก็มากลัวอะไรใช่ฮะขอบคุณมากเลยเดี๋ยวโดก็มานะครับใครเข้ามาใหม่นะครับฝากกด subscribe กดถูกใจแฟนเพจนะครับจะมีกิจกรรมมากมายนะครับรอท่านอยู่นะครับรอดูที่แฟนเพจได้เลยนะครับผมเอ้ย มาห้า สี่ สาม
โอ้ยบวกสองมา
สอง หนึ่ง เอ็ก ไอ เอ็ก ไอ โอ้โอ้โหโดฮะ
โดมา
โด เอ็ก ไอ ครับมาจริงๆครับขอบคุณมากครับเดอะดีมนะฮะที่บอกว่าโดมาครับ สุดยอดครับคุณแบบแม่งทายถูกอ่ะทายแม่นมากเลยอ่ะ
ว่าใคร ติไม่มีวะ
โด เอ็ก ไอ อันนี้มันไม่ใช่โด เอ็ก ไอ นี่หว่า โด สิบ ยู เอ้ยความหวัง
อุ้ยกดไม่ผิด
ความหวังของ ชายคนหนึ่งที่เขาชื่อกุ้ง ใครมีอะไรให้ผมตีบวกนะแลกเปลี่ยนนะครับหรือเปิดการ์ดนี่ผมจะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับผมนี่ดูตัวอย่างนะ เออ
มันได้เหรอ
จริงๆมันต้องสองใบอ่ะจังหวะการ์ดแบบพวกนี้ใช่ไหม
อุ้ย
อันนี้
ถอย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 
เวอร์เบสมาแน่นอนครับ
เรียบร้อย
ตามภาพเลยครับไม่ โรนัลโดก็อิบบานะครับไม่อิบบาก็ตอเลสครับ ไม่ตอเลสก็พ็อกบาไม่พ็อกบาก็เมสซี่ฮะ อ่าตัวพวกนี้นี่ราคาพัน เอ็ม บวกนะ ขอก่อนแล้วกัน เอ้ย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  คุณกุ้งว่าไงครับเจ้าของไอดีอยู่ป่ะเนี่ย <coughs> ลุ้นนะครับสนะชัดไนเดอร์บ้า <laughs> ไนเดอร์ไม่เอาดิ ใครเข้ามาใหม่ช่วยกด subscribe ครับให้กำลังใจผมหน่อยครับกดถูกใจแฟนเพจนะครับ อ่ะ
เอาใส่เครื่องเจ็ดไปครึ่งนึง
นะ
ใส่เครื่องเจ็ดไปครึ่งนึง
อเวส ญาติ
อ่ะ
อเวสญาตินะครับ
ไม่ไกลเดี๋ยว
สิบ
ได้แล้ว
เก้า แปด เจ็ด
เปา
หก
จืดไปปะนะพี่ก็ลดให้แกแล้วนะ
ห้า สี่
จืดไหม เหมือนเดิมไหม
สาม สอง
จืดกว่าวันนี้
หนึ่ง
ชอบชอบแบบเมื่อวานหรือวันนี้
ศูนย์
ว่า
วิรอขออภัยรอบ
โอ้โห
ไม่ ลืมเอาโอลิโอ
เฮ้ย
เอาเลย
เฮ้ยอ่าเออโอ้โห
อุ้ย หมดแล้ว
หนักหนัก หนักมากร้องไห้หนักมาก เอ้ย
ตายไม่ต้องเอาแล้ว เอาไม่ตาย
มาตีบวกแปดคริสโน่โรนัลโด
จริงเปล่า
มา
จริงเปล่า บวกแปดคริสเตียโนโรนัลโดอ่า ชาไนเดอร์ก็มาแต่ผมจะมีการคนเอาบวกแปดมาให้ตีบวกครับโรนัลโดบวกแปดปีไหน
จำไม่ได้หรอ
มาโรนัลโดบวกแปดนะครับของน้องเปานะครับเด็กข้างบ้านผมนี่เองฮะ
ยังแพงอยู่อ่ะ
แพงอยู่นะครับ
ร้อยเอ็มอ่ะ
ร้อยกว่า เอ็ม นะได้อยู่ฮะ ที่ต้องเข้าไปแล้วอย่าลีลา โอ้โหมันเกี่ยวไหมเนี่ย เออนะครับใครเข้ามาใหม่นะครับฝากกด subscribe นะครับกดถูกใจนะและจะมีคนส่ง ไอ ดี ให้ผมตีบวกเลยนะครับรอดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะ โอเคของคุณกุ้ง ถือว่าเป็นประสบการณ์ครับ
ได้ได้
บวกแปดคริสเตียโนโรนัลโดครับแต้มไม่พอด้วยพอเปล่าวะพอนี่หว่า
ได้ เอา
เงื้อ ครับ
ไม่ขอดูได้ไหม
ไม่ต้องดูครับเจ้าของ ไอ ดี ไม่ต้องดูนะฮะใครเข้ามาใหม่นี่ฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดถูกใจแฟนเพจนะครับมีกิจกรรมนะฮะกิจกรรม ในการเปิดแผ่นป้ายนะครับทายนักเตะนะครับง่ายๆครับกดถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะและคุณจะไม่พลาดกิจกรรม ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ อ่าโรนัลโด
ขายให้ขับด้วย
มันจะถ่ายอะไรตรงนี้เรา มัน
ขายให้ขับดูก่อน
ตรงหน้านี่เดี๋ยวผมส่งมาให้จบ
เอาของมาได้
จะถ่ายอะไรมันขึ้นหน้าจอเห็นไหมเนี่ย
ใช่ไหม
จัดไปยี่สิบครั้งพี่ไอโรนัลโดบวกแปดบวกแปดบวกแปดศูนย์หกโรนัลโดโรนัลโด
ปกติถ้า ใหญ่
โรนัลโดบวกแปดโอ้
ส่วนใหญ่ชอบสั่งกันเยอะไงแต่
ยคือแตกแตกแล้ว
เขาใช้มะนาวสด
เออมันแตกแล
ถ้าเป็นม้ะกินมะนาวขวด
วโอ้ โอ้ อืมมันแตกแล้วโรนัลโด
ดีซื้อมะนาวจริงใช่ไหม
มะนาวสด
เออหนึ่ง
คั้นสดเลย สูงว่าสูง
สอง
อ๋อ
สามถ้าเจ็ดผมหวดอีกนะสี่ เอ้ยห้า อีกทีนึงอีกทีนึงหกอีกทีนึงอีกทีนึงทีนึงทีนึง
หวานไปเปรี้ยวไป
ทีนึงเจ็ดเจ็ด โอ้ มามาได้หวดอีกทีนึง
จืด
ตามันมัน
มัน
โรนัลโด
ไม่น่าเสียเวลา
หาย โรนัลโดหาย
ว่าสร้างอย่างนี้ดีนะ
ถ้าแตกนี่ก็คือ
ช้ำอ่ะ น้ำตาไหลอ่ะบอกให้แล้ว
แตกนี่ก็คือจัดเลยนะครับ เออนั่นแหละ นั่นแหละ โอ้โห เนี่ยเจ็ดบวกหนึ่งเลย
ไม่ได้หรอก
นะจุดจุดนี้เจ็ดบวกหนึ่งตึงตึงตึงฮะ
ตีไปเลยกดไปเลย กดไปเลย
สอง
กดไปเลยไม่ต้องรอแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
จังหวะนี้ต้องติดแล้วมันกู้คืนกลับมาแล้วมันต้องติดบวกแปดเชื่อดิเจ็ดบวกหนึ่งเนี่ย
ว่าทำงาน
มา มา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  พร้อม สาม สอง
เออว่ะลืมว่ะ
หนึ่ง
บ้านไม่ต่างเลย
โอ้ไม่อยากดูโอ้
ไปโรนัลโดบวกแปดเจ็ดบวกหนึ่งต้องติดแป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 ด
เอา ติดการกินก๋วยเตี๋ยว
แปด โรนัลโด
รู้สึกว่ากินทุกวัน
ไอ้ล่าง
หนึ่ง
ไอ้ล่างออกเป็นเวทแล้ว
เอาก็น้ำกินอร่อย
โอ้ โอ้
แต่วันนี้ไม่
กูคืนไม่ได้แล้ว กูแต่ไม่พอโอ้โหโอ้โหโดบวก แปดไปไหนแล้วก็ไม่รู้
แต่พี่กินอร่อยพี่ไม่ปรุงเลยนะเว้ย